สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่บรรสิพามาผัดปลากระป๋องผัดสะตอจ้า วัตถุดิบของเฮาก็มีสะตอจ้า พริกแกงเผ็ด อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยเนาะค่ะ น้ำมันหอย อันนี้ชูรสรสดีอยู่นำกันค่ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งเนาะค่ะ แม่บรรก็สิบ่เอาน้ำมัน เพราะว่ามันสิมีรสเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศเนาะค่ะ แม่บรรก็สิเอาแต่ตอนเนาะค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปจ้า เอาเลย ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดให้หอมพี่น้องจ้า ผัดให้หอมเลยค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยจ้า ท่านใดอยากได้แบบเป็นตอนก็ เฮาก็บ่ต้องจักให้มันขาดนะคะ อันนี้แม่บรรบ่ให้มันเป็น สิให้มันเป็นตอน ปรุงรสด้วยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ รสดี ชูรส ไทยค่ะ ใส่สะตอลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลได้เด้อค่ะ แม่บรรสิตักราดข้าวเด้อค่ะ มาชมความอร่อย เป็นจั่งใดจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้ผัดปลากระป๋องผัดสะตอเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่บรรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้แม่บรรแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่บรรลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ